กล้วยทอดเคลื่อนที่นะฮะ โอ้โห ไอ้รถนี้พี่ประกอบเองป่ะหรือว่า
ใช่ใช่
ทั้งหมดนี่เหรอ
พวกนี้เรา แต่ง แต่งเอาครับ
อ๋อเนี่ยอันเนี้ยทำเองเหรอแต่งเอาเนี่ยเหรอไปคือหมายถึงว่าออกแบบเองไปจ้างเขาทำ
ครับผม ครับใช่ครับไม่ทำเองเลย
เนี่ยซื้อนี่นะ
ซื้อ ซื้อแผ่นเลสมาครับ
ซื้อแผ่นอะไรนะอลูมิเนียมอะไรพวกเนี้ย
สเตนเลสครับผม
สเตนเลสใช่ไหม
ครับผม
โอ้นี่รถแล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ผมเก็บมาเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันเป็น เครื่องซักผ้ารุ่นเก่าพี่
นึกว่า ฮะ เครื่องซักผ้า
นี่ เอาไว้ของพวก
อ๋ออันนี้คือเครื่องซักผ้าเอามาทำเป็นตะกร้าข้างหลัง
น้ำมัน ครับผม ใช่ใช่
ไอ้ยะ นี่มีเพลงฟังด้วยเนี่ย
<laughs> มี
วิทยุโอ้โหวันๆขายดีไหมเนี่ย
พอได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะโอ้โหนี่ใส่งาด้วยนะ
ครับ งาดำงาขาวครับ
งาดำงาขาวเป็นกล้วยทอดแล้วก็มีไข่หงส์หรือเปล่า
ครับผมครับผม
ไข่หงส์แล้วก็ไข่นกกระทา
ครับ
ทำไมเขาถึงเรียกไข่หงส์อ่ะรู้ไหมพี่
มันใหญ่กว่า
อ๋อ
ไข่นกกระทา
คือ จริงๆมันคล้ายๆกันแต่จริงๆไข่หงส์มีไส้นี่ใส่งาด้วย
<laughs> มันมีไส้ครับ ครับมีครับมีไส้ในครับ
แล้วทำไมเราไม่เอาไข่นกกระทาใส่งาใส่อะไรบ้างอ่ะ
เวลาทอดเนี่ยมันหลุด
เหรอ
ครับผม
อ้าวแล้วทำไมไข่หงส์มันไม่หลุดอ่ะ
มันคน ไม่คนละสูตร
เหรอเฮ้ยพี่ถ้าพี่เอาไข่นกกระทาใส่งานะ
อันนี้
สุดยอดเลยนะ
ดีอยู่แต่เวลาทอดมันหลุดออกครับ
เหรอ
ครับ
ก็คือหงส์มันตัวใหญ่กว่า
ใช่
แล้วก็นกกระทาตัวเล็กกว่าก็คือไข่มันก็ต้องใหญ่กว่า
ใช่ใช่
ประมาณนี้โอ้โห นี่กล้วยทอดนะฮะ อันนี้คือมันทอดนะ กล้วยทอดมันทอดเผือกทอดไม่มี นะอุดหนุนพี่เขาหน่อยนะ ต้องทดลองหน่อยทดลอง นี่นะฮะ ไข่นกกระทานะ โอเค ไม่ได้ นี่ปั่นจักรยานเที่ยวนะฮะ มา จอดที่ ตลาดน้ำขวัญเรียมนะฮะ
ครับผม
มาเจอพี่เขาโอ้อร่อยนะพี่เมื่อกี้ลองกิน
ครับผม
โอ้โห กากมันนี่แบบ
กรอบกรอบพี่กรอบกรอบ
กรอบไหม เมื่อกี้ไหนขอลองกากสัก นี่เขาบอกว่ากล้วยทอด
อร่อยครับ
เจ้าไหนอร่อยไม่อร่อยต้องกินที่กาก
ใช่
นี่กากนะฮะ เพราะว่ากากมันคือแป้งนะ
ครับ
นี่ทอดมานานยังเนี่ย
นะ ก็ อ๋อพวกกากอะนะ
ลง มาจนเย็นแล้วดิ
นะถ้า
ยังกรอบเลยนะ
ใช่เย็นแล้วยังกรอบอยู่
โอ้โห นี่ขนาดลงมาต้องนานจนเย็นแล้วนะครับยังกรอบอยู่
จ้าถ้วยอย่างเดียวนะครับ
ใครเจอก็ได้นะครับอยู่แถวนี้นะ
ได้
พี่วิ่งอยู่โซนนี้ใช่ป่ะ
ครับผม
ก็คือโซนตลาดน้ำขวัญเรียม
แต่แล้วก็เข้านิคมบางชันครับผม
นิคมอุตสาหกรรม เนาะ
ครับ
ถ้าใครมีโอกาสได้ดูคลิปผมนะฮะ ก็คือ อุดหนุนพี่เขาหน่อยนะฮะ
ครับ
นี่ ขายดีมากนี่ไข่หงส์เดี๋ยวผมถ่ายดูชัดๆนี่
ขอบคุณครับ ครับ
ไข่หงส์ใส่งานะ ใส่งาดำ แม่อยาก มีความฝันว่าอยากเห็นไข่นกกระทาใส่งาจังนี่
เดี๋ยวจะต่อไปเราจะลองดูสิ
ลองดูพี่เป็นเจ้าแรก
ไม่ลองแล้วแต่หลุดครับ
พี่ก็ลองผสมเอาผสมแป้งเหมือนกับ ไข่หงส์สักนิดนึงใช่ป่ะเพราะอะไรมันทำไมไข่หงส์มันถึงไม่หลุดแต่มันเหนียวหรือไง
ครับ แป้งคนละอย่างกันครับ
เหรอ
อันนี้เราทำมาจากมันครับ
แล้วแป้งไข่หงส์อ่ะ
ไอ้พวกนี้เราทำมาจากพวกแป้งข้าวเจ้าแป้งอันนี้ครับ
เหรอ แล้วถ้าเราผสมกันมันจะได้แบบไม่รู้เนาะ
กลัวจะไม่ฟู
ผมก็คิดไปเรื่อยนะ
<laughs> ครับผม
เผื่อนะ
ครับ
ถ้าเกิดทำได้นี่โอ้โหเป็นเจ้าแรกเลยนะไข่นกกระทามีงาโอ้โหนี่ ยังไม่เห็นเจ้าไหนทำนะพูดตรงๆ อันนี้เดี๋ยวพี่พักก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปทอดอีกทีเหรอ
ใช่ใช่จะไปหน้าโรงงาน
นี่ขึ้นจากเตาสดๆเดี๋ยวผมลองกากกันนี่หน่อย นี่กาก
เอาลองเลย
เมื่อกี้กากเย็นๆนะยังกรอบเลยนี่กากร้อนๆนะ
ครับ
ผสมแป้งเก่งนะพี่ กรอบกรึบเลย
ครับผม
แล้วก็ไม่เหนียวเลยนะไม่แข็งกำลังดีเลย
ไปก่อนครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมโชคดีนะ
ครับ
นี่ฮะ นี่มันเป็นรถปั่นหรือรถเครื่องเนี่ย
เครื่องครับผม
รถเครื่องนะ
เครื่องโบราณเลยครับซาเล้ง
อ๋ออันนี้มีอะไรเขาเรียกอะไร
อันนี้มัน
อ๋อพี่ไม่มีเผือกใช่ป่ะ
ไม่มีครับ
แล้วก็อะไรนะฟักทองเฮ้ยเขามีฟักทองทอดกันด้วยนะ
ไม่มีครับ ใช่
ประกอบเองนะฮะ สร้างอาชีพกันนะฮะนี่ ทำมาหากินขอบคุณครับ
ครับพี่
ไปละ